สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ กลุ่มที่เรียกตนเองว่าประชาชนคนไทย นำโดยคุณนิติธรล้ำเหลือ คุณพิชิตชัยมงคล และคุณพิมะสิทธิ์ประเสริฐ พร้อมด้วยมวลชนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้เดินทางไปที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะยื่นแถลงการกรณีที่มีการแทรกแซงทำลายความมั่นคงไทย นะครับ เป็นการยื่นหนังสือต่อไมเคิลฮีทอุปทูตและรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเนี่ยนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงานด้านการเมืองของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐ มารับหนังสือแทนนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่ามีบุคคลที่ใช้อักษรย่อว่า H เข้าไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับแชทไลน์หลุดของ ลูกเกดชนทิชา แจ้งเร็ว แม้ว่าตัวลูกเกดนั้นเนี่ยนะครับจะออกมาปฏิเสธ ว่า แชทไลน์ดังกล่าวเป็นแชทปลอมก็ตาม แต่ว่าก็มีคนไปขุดคุยนะครับว่า ตกลงแล้วเนี่ย คนที่ ใช้อักษรย่อว่า H และก็มีรูปภาพเนี่ยนะครับใบหน้ามันไปละไม้คล้ายคลึงไปเหมือนกับคนที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยก่อนหน้านี้ นะครับ ก็คือเหมือนเคยทำงานอยู่ในประเทศไทยนั่นแหละ ถึงแม้เวลานี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว แต่ก็น่าจะยังมีบทบาท กับการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทางด้านคุณนิติธรล้ำเหลือ ทางด้านคุณพิชิตชัยมงคล และก็คุณพิมะสิทธิ์ประเสริฐ รวมถึงมวลชนนั้นได้รวมตัวกันไปที่หน้าสถานทูต สหรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ แฟนเพจ Facebook The Truth ได้โพสต์ข้อความ หลังที่กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ไปแสดงความจงรักภักดี ไปยื่นหนังสือที่สถานทูตสหรัฐถึงรัฐบาลสหรัฐ เพื่อให้ชี้แจงกรณีแชทหลุด และก็ให้สหรัฐอเมริกานั้นเลิกแทรกแซงการเมืองไทยนั้น ก็ มีการเขียนข้อความว่าเชื่อได้จริงหรือสถานทูตสหรัฐปัดให้เงินหนุนม็อบสามกีบ อ้างแชทหลุด เจ้าหน้าที่ทูตคุยลูกเกดของปลอม เผยเฮนรี่ออกจากไทยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีที่มีแชทหลุดที่อ้างเป็นของลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วที่มีการพูดคุยกับชาวต่างชาติที่ใช้ชื่อในไลน์ว่าเอเจนต์เฮดนั่นแหละนะครับคุณผู้ชม เหมือนเป็นการรายงานสถานการณ์การเคลื่อนไหวในประเทศไทยของม็อบสามนิ้ว ซึ่งนามแฝงเอเจนต์เฮดมีคนพุ่งเป้าไปที่เฮนรี่เรกเตอร์ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐ ต่อมาเนี่ยนะครับทางด้านลูกเกดก็ออกมาเปิดใจ หลังจากมีแชทหลุดว่าการทำงานกับสถานทูตและก็ ยู เอ็น จริงๆและมีการรายงานสถานการณ์เรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนให้กับสถานทูตหรือว่า ยู เอ็น ซึ่งบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมาก แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคุณผู้ชมนั่นก็คือทางด้านนิโคลฟ็อกโฆษกหญิงของสถานทูตสหรัฐในกรุงเทพได้ให้สัมภาษณ์กับบางกอกโพสต์ภาษาอังกฤษซึ่งทางทีมงานของ The Truth เนี่ยได้แปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษจากเว็บไซต์ว่าการสนทนาทางไลน์ระหว่างผู้นำการประท้วงและอดีตเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐเป็นการสร้างขึ้นโดยสมบูรณ์ทางเราได้สังเกตโพสต์บนโซเชียลมีเดียในช่วงสุดสัปดาห์ของวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายน โดยอ้างว่าเป็นการแสดงแชททางไลน์ระหว่างอดีตเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทยเป็นเรื่องหลอกลวง การแชทไลน์เป็นการสร้างขึ้นอย่างแน่นอนเจ้าหน้าที่ ที่เป็นปัญหาเดินทางออกจากประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ไม่มีบัญชีไลน์และไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆกับคนไทยที่อ้างถึงในโพสต์นี้นี่เป็นคำกล่าวของ นิโคลฟ็อกเนี่ยนะครับซึ่งนิโคลฟ็อกเนี่ยให้สัมภาษณ์กับบางกอกโพสต์ฉบับภาษาอังกฤษครับ นิโคลฟ็อกยังอ้างถึงการเปิดเผยภาพหลุดหน้าจอแชทไลน์ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศไทยรวมถึงการประท้วงซึ่งเป็นเรื่องระหว่างชนทิชาแจ้งเร็วนักเคลื่อนไหวกับอดีตนักการทูตที่ระบุว่าเป็น H ซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาทางการเมืองของสถานทูตที่ชื่อว่าเฮนรี่ ภาพหลุดหน้าจอบนโซเชียลมีเดียเมื่อไม่นานมานี้ได้รับความสนใจจากชาวไทยโดยบางคนวิจารณ์ว่าสหรัฐนั้นก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในของประเทศไทยตามที่นางสาวชนทิชายังได้ออกมาพูดออกอากาศว่าในขณะที่เธอจะอัปเดตให้นักการทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในประเทศไทยเธอจะไม่คุยกับใครจากสถานทูตทางไลน์เพราะมันไม่มีความปลอดภัย จากจุดยืนของสหรัฐที่มีผลต่อการเมืองไทย นิโคลฟ็อกอ้างถึงแถลงการก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการบิดเบือนข้อมูลตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วและย้ำว่ารัฐบาลสหรัฐไม่ได้ให้เงินสนับสนุนหรือให้การสนับสนุนการประท้วงใดๆในประเทศไทย คำแถลงเกี่ยวกับกิจกรรมของปีที่ผ่านมาก็ระบุนะครับว่าเอกอัครราชทูตและบุคลากรทางการทูตได้พบปะพูดคุยกับคนไทยในวงกว้างไม่ใช่แค่กับนักเรียนและเยาวชนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงรัฐบาลทหารธุรกิจและผู้นำอื่นๆด้วยการประชุมดังกล่าวไม่ได้หมายความถึงการเห็นด้วยกับมุมมองทางการเมืองใดๆรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้เงินทุนหรือให้การสนับสนุนการประท้วงใดๆในประเทศไทยสหรัฐอเมริกาไม่สนับสนุนบุคคลหรือพรรคการเมืองใดๆเราสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือว่าประวัติของเอเจนต์เฮดที่ระบุว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตยการเมืองการทหารและการมีส่วนร่วมทางการทูตในรัฐที่เปราะบาง และหลังความขัดแย้ง อ่านและก็ทำความเข้าใจให้ดีก็จะพบว่าเหตุการณ์อะไรหรือไม่นะครับ หรือ ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ทำให้เขาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะยื่นมือเข้ามาเองหรือเข้ามาในฐานะตัวแทนองค์กรก็ตาม คำตอบที่น่าสนใจก็คือว่ามีนักการเมืองนักเคลื่อนไหวหลายกลุ่มต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนผ่านการเมืองการปกครองแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าอาจต้องผ่านสงครามกลางเมืองแล้วค่อยนำมาสู่การจัดรูปแบบการปกครองใหม่แล้วก็คนไทยก็เริ่มรู้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมว่าพวกเขาต้องการล้มล้างสถาบันหรือไม่จึงจะมีการจัดรูปการปกครองได้อย่างสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมเพจปราสามสีนั้นก็เคย ค้นข้อมูลเนี่ยนะครับว่าเฮนรี่เรกเตอร์นั้นเนี่ยนะครับเป็นใครมาจากไหนมีประวัติโชกโชนอย่างเช่นเนี่ยนะครับเคยดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าคณะเผยแผ่ในติมอร์เลสเตซึ่งก็เข้าร่วมโครงการสอนภาษาอังกฤษแห่งแรกของกระทรวงการต่างประเทศ